อร่อยทำง่ายกับน้ำมันพืชตรามรกต วันนี้ชวนทำนาซิเลอมัก อาหารพื้นถิ่นแบบมาลายู หรือบางทีก็เรียกว่าข้าวมันมาลายู ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ ใส่ข้าวสารหอมมะลิลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำอัญชันเข้มข้นและกะทิ ใส่ใบเตยมัดปม ตะไคร้หั่นท่อน คนผสมให้เข้ากัน ตามด้วยน้ำมันผสมสูตรไลท์ตรามรกต หุงจนกระทั่งสุก เตรียมไว้ จากนั้นใส่พริกขี้หนูแห้งซอยลงในภาชนะ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแห้งซอย หอมแดงซอย กระเทียมซอย และกะปิลงในโถปั่น ปั่นผสมจนละเอียดเข้ากัน เตรียมไว้ เทน้ำมันผสมสูตรไลท์ตรามรกตลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟ นำถั่วลิสงลงทอดจนสุกเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน ต่อด้วยนำปลาแห้งลงทอดจนสุกเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน จากนั้นนำปลาทูนึ่งลงทอดจนสุกเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน นำน้ำมันออกเหลือไว้เพียงเล็กน้อย ใส่ส่วนผสมที่ปั่นเตรียมไว้ ลงผัดจนสุกหอม ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย น้ำมะขามเปียก และเกลือป่นเสริมไอโอดีน ผัดให้เข้ากัน เสร็จแล้วปิดไฟ จัดข้าวมันกะทิที่หุงสุกแล้วใส่ลงในภาชนะ รับประทานคู่กับซอสนาซิเลอมัก ถั่วลิสงทอด ปลาแห้งทอด ปลาทูทอด แตงกวา และไข่ต้ม พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับนาซิเลอมัก อาหารพื้นถิ่นแบบมาลายู ไม่ว่าจะเป็นเมนูชนชาติไหน ถ้ามีมรกตติดครัวไว้ ก็อร่อยทำง่าย ไม่ยุ่งยากทุกเมนูเลยค่ะ